มีลูกค้าเนี่ยถามกันมาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ยินดีมูสและยินดีเซรั่มนะคะสองตัวนี้นะคะ วันนี้แอดมินเทนเลยเลือกมา ห้าคำถามค่ะ จำเป็นนะคะลูกค้าเพราะว่ามูสเนี่ยช่วยในเรื่องทำความสะอาดช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะที่ก่อให้เกิดกลิ่นนะคะก่อให้เกิดอาการตกขาวแล้วก็ก่อให้เกิดอาการคันนะคะและมูสเนี่ยยังช่วยเรื่องคงความสมดุลของจุดซ่อนเร้นเราไว้ด้วยนะคะส่วนเซรั่มเนี่ยช่วยดูแลผิวค่ะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งแล้วก็ทำให้ผิวช่วงบริเวณน้องสาวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะและทำให้ขนของน้องสาวเราเนี่ยนุ่มขึ้นด้วยคือมาช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะลูกค้าเพราะว่าส่วนประกอบสกัดมาจากสารสกัดจากสมุนไพรล้วนๆนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะซึ่งมันจะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะโดยผลการวิจัยเนี่ยวิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะจากผู้ใช้จริงทั้งหมด สามสิบเจ็ดคนนะคะว่าไม่มีอาการแพ้หรือไม่มีผื่นแดงหรือว่าอาการแพ้จากการใช้มูสและเซรั่มเลยค่ะ อันนี้หลังเปิดใช้แล้วนะคะอยู่ได้นานหกเดือนค่ะลูกค้าแต่ถ้ายังไม่ได้เปิดใช้นะคะจะอยู่ได้นานสองปีเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเลยหกเดือนไปแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างแล้วก็ต้องการที่จะใช้ใหม่นะคะให้ลูกค้าเนี่ยสังเกตที่กลิ่นนะคะว่ายังหอมไหมสียังขาวไหมฟองนะคะยังนุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ากลิ่นยังหอมอยู่สียังขาวอยู่ฟองยังเด้งเหมือนเดิมอยู่ลูกค้าสามารถใช้ได้ค่ะ หากว่าเด็กที่ยังไม่ได้มีประจำเดือนนะคะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นหรือว่าอาการตกขาวนะคะแนะนำให้ล้างน้ำเปล่าค่ะแต่ถ้าพบปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นของน้องสาวแล้วก็มีตกขาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำว่าใช้ได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะมูสกับเซรั่มเนี่ยสกัดมาจากสารสกัดธรรมชาติจริงๆซึ่งมันจะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวของน้องสาวนะคะเพราะว่ามูสกับเซรั่มเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นมากๆค่ะ แนะนำนะคะลูกค้าไม่ควรล้วงเข้าข้างในค่ะล้างแค่ภายนอกก็พอนะคะมูสกด หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะแล้วก็ล้างแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะส่วนเซรั่มนะคะนวด หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นนะคะและก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเช่นกันค่ะนี่คือห้าคำถามนะคะที่มีลูกค้าถามเยอะที่สุดส่วนลูกค้านะคะอยากจะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับยินดีมูสแล้วก็ยินดีเซรั่มนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินเทนเนี่ยจะมาตอบคำถามให้กับลูกค้าอีกแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ให้มาดามฟินด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ